ไม่ไม่ร้อง ไม่ไม่ร้องค่ะ
เก่งมากค่ะอืม
ไม่ไม่รับช้า
ฮะ
ไม่ไม่รับช้า
เออแม่ไม่ได้มารับช้าก็มาเร็วนี่ไงคะ
ตุ๊กตาเลยเนี่ย
โอเค
โอ๊ย
โอ้ย
มีรับแม่
ก็นี่ไงนี่ไงคนเก่งไม่ร้องแม่ก็รีบมารับเร็วเห็นไหมก่อนใครเพื่อนเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมารับพร้อมกันหมดเลยเพื่อนเพื่อนอ่ะ โอเค ไปพร้อมขึ้นรถ คุณลุง อ่ะ
ไม่ขึ้นรถได้
เอาเอาค่อยๆขึ้นเองจ้ะ จับคุณลุง
เก่งว่ะ
<laughs> ชอบปีนอะพอขึ้นได้แล้วอยากปีน อ่าเหยียบไปอีกหน่อยลูกแม่นั่งไม่ได้ติดเป้หนูอ่ะ โอเคเดี๋ยวนะคะอุ๊บ
อืมมีละแม่
อ่าจ้าจ้าโอเค
ไปนะลุงไปนะ
ไปค่ะเกาะลุงเกาะลุง มือเกาะลุงไว้ จับเสื้อวินลุงไว้
หลุดอ่ะ
ฮะ
เราไม่จะหลุด
รองเท้าข้างไหนอะ
อยาก ไม่น่าสดจริงๆไม่น่าสดจริงๆเลยอ่ะ
จ๋า ร้อนไหมไม่ร้อนเนาะ
อือ
ไงวันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างคะ วันนี้เล่นอะไรที่โรงเรียน
อืออือ
หรอ
ใช่
เกาะคุณลุงไว้ เออเกาะคุณลุงไว้ค่ะ
พ่อชอ พ่อชอก็ตีมี่อ่ะมีตรงพุงมี่ด้วยอ่ะ
ใครตี
เพื่อนเพื่อนนี่
หรอ
ก็ตีพุงมี่อ่ะ
เออก็ต้องบอกคุณครูว่าเพื่อนมาตีมี่คนไหน
คนที่สองคนสองอ่ะ
หนูก็ต้องจำชื่อเพื่อนให้ได้ด้วย
ใช่น่ารัก
คนสอง
ด้วย
หรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปคุยให้แม่ฟังตอนนี้แม่ไม่ค่อยได้ยินเนาะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องอ่า